เฮ้ย สวัสดีครับ ชอบรีวิวนะครับ วันนี้เปเป้ก็ เอ่อ มาอาบน้ำร้อนนะครับ มาแช่น้ำร้อนที่นี่นะครับ ที่สิบปะฮอตสปริงนะครับ ก็มาเส้นทางเดียวกับทางที่มาแม่ออนนะครับ หรือว่าสันกำแพงนะ ใครที่เคยมาเที่ยวทางพวกแบบพวกแม่กำปองนะครับ มันจะมีจุดให้เลี้ยวซ้ายมาก่อนนะ คุณก็สามารถยึดจุดเดียวกันที่ไปน้ำพุร้อนสันกำแพงได้นะครับ อ่า ที่เนี่ยผมมาครั้งแรกเลยนะ อยากจะบอกว่าบรรยากาศโคตรดีเลยนะ แล้วก็เป็นส่วนตัวสุดๆเลยนะ ที่นี่คือมีที่พักแบบว่าเป็นคอตเทจนะ สามารถแบบว่า อ่า เหมาห้อง สองชั่วโมงครับสำหรับสองท่านนะ แล้วก็แช่กันไปตามแบบ ตามความสบายใจของเรานะ วันนี้นะครับ อ่า กับคอนเซปต์วันนี้เลยครับ ผมนุ่งผ้าขาวม้า นี่ผ้าขาวม้าผ้าขาวใจนะครับ คือคิดมานานแล้วว่าอยากจะหาคอนเซปต์น้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งนะ ที่แบบว่าเอามารีวิวพูดถึงกลิ่นที่แบบมันเหมาะมากๆกับใช้อากาศร้อนๆ แล้วเหมือนกับแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ ผมบอกเลยว่ากลิ่นนี้คือ ใช่เลย <laughs> มันคือคอนเซปต์นั้นแบบตรงๆแบบตรงๆแบบไม่ต้องหนีไปไหนเลยอ่ะ ไม่ต้องเลี้ยวเลยด้วยนะ นั่นก็คือนี่เลยครับ กลิ่นนี้ของ PROAD นะครับ NEROLI นี่เลย สำหรับ PROAD NEROLI เนี่ยผมจะบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบน้ำหอมสายสดชื่นนะครับ กลิ่นแนวแบบ soapy powdery อะไรแบบนี้คือผมจะชอบมากๆ aquatic watery นะครับ water note อะไรเงี้ยผมชอบสุดๆนะ แต่สำหรับ NEROLI เนี่ยมันจะมีบางตัวที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบ เพราะว่าไอ้ความ NEROLI หรือว่าไอ้พวกดอกส้มเนี่ยมันจะมีความซ่อนมาในกลิ่นของกลิ่นของแนวแบบผงพระเครื่อง <laughs> คือผมจะรู้สึกแบบเออมันนึกถึงบรรยากาศเหมือนเราเดินอยู่แถวๆแบบพวกเอ่ออ่าท่าราชวรดิตไหมตอนนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะท่าช้างใช่ไหมที่เขาจะมีพระเครื่องขายกันเยอะๆอย่างเงี้ยคือกลิ่นมันก็จะตีคละคลุ้งเข้าจมูกเรามาเนาะแต่สำหรับไอ้เจ้า NEROLI ของ PROAD ตัวนี้ผมบอกเลยว่าตอนที่ผมไปลองที่เคาน์เตอร์ของ MITH เนี่ยครับครั้งแรกเนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบมากชอบและอยากได้สุดๆไปเลยเพราะว่ามีวันนั้นนะที่ผมไปลองผมก็สเปรย์ไปสเปรย์เข้าผิวผมเนี่ย เนี่ยคือแม่ง <laughs> กลิ่นมันหอมเย็นๆหอมสะอาดอะเหมือนกับแบบแบบอ่าอารมณ์แบบเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆอะไรแบบนี้ครับและให้ความรู้สึกแบบสบายใจกระปรี้กระเปร่ารู้สึกสบายใจอย่างตอนนี้ผมเพิ่งไปแช่น้ำร้อนมาเสร็จใหม่ๆใช่ไหมมันก็จะมีความรู้สึกแบบว่าเออแบบมันร้อนๆร้อนเนื้อร้อนตัวแต่พอได้กลิ่นเนี้ยไปเนี่ยหลังจากอาบน้ำเย็นแล้วเนี่ยครับมันยิ่งสร้างความ fresh ความ relax ขึ้นให้ความรู้สึกแบบผ่อนคลายสบายใจมากๆเลยแล้วผมจะบอกเลยนะว่าไอ NEROLI ตัวเนี้ยของ PROAD เนี่ยกลิ่นแม่งโคตรทนเลยวันนั้นน่ะผมอ่ะไปสเปรย์ที่อ่าเคาน์เตอร์ของ MITH ใช่ไหมแล้วผมก็ไปกินหมูจุ่มไปไปกินแถวแม่โจ้นะแล้วน้องที่ไปด้วยกันเนี่ยก็คือก็ทักกันว่าเฮ้ยพี่เป้ฉีดกลิ่นอะไรมากลิ่นมันออกแบบ soapy แต่ว่าทำไมมันแรงจังเลยกลิ่นแรงแต่แรงแบบหอมสะอาดอ่ะคือน้ำหอมที่เป็นแบบกลิ่นแนว soapy แบบเนี้ยมันจะหอมติดทนนานหรือว่ามันจะอะไรแบบเนี้ยคือผมว่ามันไม่ค่อยมีนะ คือโดยมากแล้วเนี่ยไอ้น้ำหอมที่แบบจะเป็นแนวที่แบบว่ากลิ่นแนวแบบสะอาดสะอาดหรือว่าแนวแบบ aquatic เนี่ยมันมักที่จะอยู่ได้แบบไม่เนิ่นนานนะแป๊บเดียวก็หายไปหมดแล้ว แต่ไอ้เจ้า NEROLI เนี่ยโหมันด้วยอาจจะเป็นเพราะว่า layer หรือว่าไอ้ตัว texture ของกลิ่นไอ้ตัวสสารของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นแบบ extrait หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือมันคือแบบ eau de parfum นะ ดังนั้นแล้วเนี่ยคือกลิ่นเนี่ยก็จะมีแบบเนื้อของกลิ่นที่แบบค่อนข้างที่จะติดทนนานนะ แล้วก็เอาเรื่องเอาราวเหมือนกันนะ <laughs> บอกเลยว่าเนี่ยคือน้ำหอมพี่คลาวได้เลยนะ <laughs> อารมณ์แบบพี่คลาวทองกวาวนะว่าซ่านว่าไปนู่นนะ คือมันเข้ากับคอนเซปต์ได้ดีมากๆเลยแล้วผมแบบเนี่ยตอนนี้ผมนั่งอยู่ที่สิบปะ ผมฟังเสียงน้ำที่เขาเปิดนะครับ หรือว่าน้ำที่มันไหลตามฝายน้ำธรรมชาติเนี่ย มันได้บรรยากาศดีอะแล้วก็รู้สึกแบบแม่งโอเคว่ะ <laughs> ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า NEROLI นะ ตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกครับว่าทาง PROAD หรือว่า MITH เนี่ยเขาจะรังสรรค์นะครับในเรื่องของกลิ่นเนี่ยโดย perfumer ชื่อดังนะ และกลิ่นนี้ก็โอ้โห ได้ได้ผู้ปรุงแต่งที่แบบว่าขั้นเทพท่านนี้ก็คือเทพสุดๆเลยก็คือ CARLOS BANIAM นะครับ คือไปลองดูครับผลงานของเขาใน Fragrantica นี่คือน้ำหอมดังๆ นี่คือผ่านเขามาหมดแล้วนะ ถ้าจะให้ผมลองยกตัวอย่างนั้นเดี๋ยวผมขอเปิดโพยนะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดนะครับอ่าอย่างเช่นพวกของ Carolina Herrera เนี่ยคืออย่าง Chic for Men เนี่ยก็คือฝีมือของ CARLOS BANIAM นะครับ หรือจะเป็นอย่างพวก ซี เค Eternity นะครับของอ่าของ Calvin Klein นะ Euphoria Men นะครับ โอ้โห แบบเยอะมาก Euphoria Men Intense ตัวนี้ผมก็ชอบมากนะของ ซี เค นะ Dunhill Icon นะครับ ซี เค Into You ตระกูลนี้คือเยอะมาก Jasmine Noir ของ Bulgari นี่ก็คือผลงานของเขาเหมือนกันนะ เยอะเยอะจริงๆนะ เยอะสุดๆเนี่ยโห Century Dunhill เนี่ยคือกลิ่น NEROLI อันนั้นจะมีกลิ่นแบบอารมณ์แบบผงพระเครื่องอยู่ด้วยนะ แต่โชคดีนะที่ไอ้เจ้าตัวเนี้ย <laughs> ของ PROAD เนี่ยครับ NEROLI เนี่ยไม่มีครับ ผมไม่ไม่รู้สึกได้เลยนะหรืออย่างจะเป็นพวก Carolina Herrera ตัว ทู วัน ทู นะครับ วี ไอ พี Black Black Extra Hero ที่เป็นสเก็ตบอร์ด โอ้โห คือแบบใช่เลยฝีมือของเขาทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็แบบโหเป็นน้ำหอมที่แบบเด็ดดวงสุดๆนะครับ เออ แล้วถ้าจะพูดถึงนะว่ามันเหมาะกับใครนะไอ้เจ้า PROAD NEROLI เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งเหมาะกับทุกคนเลย คนที่อยากจะมีกลิ่นกายที่หอมสะอาดสะอ้านเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องตัวนี้เท่านั้นเลยนะสำหรับไอ้เจ้า NEROLI ตัวนี้เอาอยู่และกลิ่นแม่งทนนะครับ ติดทนในที่นี้นี่คือผมบอกเลยว่าทนแบบแล้วมันกระจายตัวด้วยอ่ะถ้ายังไม่อาบน้ำหรืออาบน้ำเสร็จเนี่ยกลิ่นยังติดจักรแล้อยู่เลย ถ้าเกิดว่าเราไปฉีดตรงจักรแล้อะไรอย่างเงี้ยนะทนแบบทนทนแบบทนหายห่วงอ่ะห้าห่วงทนหายห่วงนึกออกไหมเออแล้ววันนี้ผมอาจจะดูแบบบางคนเฮ้ยไม่สุภาพอะไรเงี้ยมาแบบมาใส่ผ้าขาวม้าเปลือยท่อนบนอะไรเงี้ยเนาะก็ดีกว่าเปลือยท่อนล่างใช่ไหมล่ะ <laughs> นะแกล้งตัวเองแล้วหนึ่งนะครับ นั่นแหละครับ คือผมแค่อยากจะให้มันเข้ากับคอนเซปต์ของความเป็นน้ำหอมสักกลิ่นหนึ่งที่มันรู้สึกถึงความเป็นแบบไทยๆก็ได้นะครับ จะมองว่าเป็นกลิ่นแบบแนวแบบเอ่อไม่ถึงกับไทยจ๋า จะเป็นแบบ modern ก็ได้เหมือนกันนะ แต่กลิ่นเนี่ยคือพ่อหนุ่มนักกีฬานะครับ แม่สาวแบบว่าตีแบดเล่นแชร์บอล นะครับ หรือว่าจะตีวอลเลย์ หรือว่าจะเป็นแบบใครก็ได้นักศึกษาอะไรแบบนี้คือใช้ได้หมดเลยผู้หญิงผู้ชาย UNISEX แท้ true เลยคือใช้ได้หมดหยิบจับไปใช้เป็นแบบน้ำหอมสามัญประจำบ้านแบบแบบดีๆตัวหนึ่งไปเลยนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ ช่วงซัมเมอร์นะครับ พวกลอยกระทง เอ้ยไม่ใช่ sorry พูดผิด เอออย่างเช่นแบบช่วงซัมเมอร์นะ แล้วช่วงสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมบอกเลยว่ากลิ่นนี้นะ โอ้โห คุณแบบไปสาดน้ำเนี่ยอย่างที่ผมบอกบางทีเราอาบน้ำแล้วกลิ่นยังติดผิวอยู่เลย กลิ่นติดจักแร้อยู่เลย ดังนั้นแล้วเนี่ย โอ้โห นะ ยังหอมแบบหอมสู้น้ำแน่นอนนะครับ อ่า แล้วนี่ก็เดี๋ยวผมให้ดูแพ็กเกจเขาสักหน่อยนะ เอ่อ ความหรูหราหมาเห่า ความแบบอลังการงานสร้างของความเป็น PROAD เขาเนาะ PROAD เนี่ยเขาจะเกิดใครที่เป็นแฟนนะครับ เป็นแฟนแบบแฟนตัวยงของน้ำหอมในเครือของ MITH เขาเนี่ย PROAD เขาจะเป็นน้ำหอมที่เขาจะทำขึ้นมาแบบ blend ให้มันมีแบบ อ่า เหมือนกับมี มีอะไรมากกว่าใน ในตัวของ ของ MITH เนี่ย MITH เนี่ยซึ่งก็จริงๆก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ PROAD ก็จะดีมากขึ้นไปอีก แล้วก็จะมี PRANN ที่ high-end ขึ้นไปอีกในอีก step หนึ่งนะ นี่เขาจะมาในกล่องแบบนี้ครับ luxu มากๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอใส่ลงไปใน box แบบเดิมก่อน มันจะอยู่ในกล่องแบบนี้ แล้วก็จะมีปลอกด้านนอกอีกนะ นี่ให้ดู luxu แค่ไหน ราคาของเขาเนี่ยครับ หกสิบมิลลิลิตร เนี่ยอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ เออ ไปหาซื้อกันได้แล้วนะครับ ไปลองกลิ่นดูได้นะ เมื่อวานนี้คือผมไปที่เคาน์เตอร์แบรนด์ของ MITH เนี่ยก็มีคนมา test กลิ่นกันหลายคนอยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นแล้วใครคือสายแบบสายหอมสายบันเทิงแบบชอบแบบหอมทะลุแดด หอมทะลุสายน้ำนะครับ ไปลองดูกันได้เลยนะครับ อืม ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผมขอสเปรย์อีกจักหน่อยนะ ช่วงนี้ก็อย่างที่คงต้องพูดแบบเดิมว่าพยายามที่จะกลับมา กลับมา <laughs> ไม่ว่าทวงบัลลังก์นะ <laughs> หมายถึงว่ากลับมาทำรีวิวน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้บ่อยขึ้นนะ สะใจ เย็นมาก กลิ่นมันเย็นสุดๆอะ อารมณ์กลิ่นเหมือนอะไรรู้ไหม เออ อาจจะผมจะบอก vibe ของกลิ่นนะ กลิ่นของเขามันจะมีความละม้ายคล้ายคลึงไอตัวสบู่หรือว่าแป้งนะครับ แป้งไอตัว PROTECT นะครับ แป้งเย็น แต่หอมนะ มันจะมีความกลิ่นกรีนเย็นๆ หอมติดผิว แต่คนแบบนี้ใช้น้ำหอมกลิ่นหนึ่งเหมือนกับทาแป้ง PROTECT นี่หรออะไรเงี้ยนะ เฮ้ย อย่าพูดเป็นเล่นไปนะ ผมจะบอกเลยนะว่าไอความหอมแบบแป้ง PROTECT หรือว่าสบู่นกแก้วเองก็ตามที่ใครบางคนจะนึกถึงนะ ผมบอกเลยว่ากลิ่นท้ายแม่งโคตรหอมเลย หอมแบบหอมแบบหอมมันไลอ่ะ <laughs> ต้องใช้คำนี้ได้ไหมอ่ะ คือมันหอมแบบหอมใช้คำว่าหอมได้เปลืองมาก แล้วก็ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณชอบที่จะแบบว่าใช้น้ำหอมที่มีกลิ่นกายที่หอมแบบสะอาดสะอาดอะไรเงี้ยครับ ผมบอกเลยนะครับว่า NEROLI ของ PROAD เนี่ยครับ มีเก็บไว้เอาไว้ใช้นะครับ ติดเอาไว้ในตู้น้ำหอมสามัญประจำบ้านของคุณเองเนี่ย บอกได้เลยว่าในวันนั้นของคุณนะครับมันจะเป็นวันแบบว่า bright day <laughs> เป็นวันที่แบบว่าแบบโอ้โหแบบสว่างไสวสำหรับชีวิตของคุณมากๆเลยนะ เป็นการเปิดโลกเนาะอ่ะโอเคนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ผมอยากให้ทุกคนไปลองดูนะสำหรับ NEROLI จาก PROAD นะครับ ก็อยู่ในไลน์ของ The Classic Collection นะครับของเขาเองนะ เดี๋ยวจะมีกลิ่นใหม่ๆออกมาอีกนะ ถ้าผมอาจจะได้มีโอกาสได้หยิบนำเอามาเหลาเรื่องราวเป็นความหอมนะครับ กับน้ำหอมบ้านนี้ของ PROAD ก็ฝากติดตามด้วยละกัน ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเปเป้ด้วยเหมือนเดิมนะ ถ้าคุณเพิ่งมาเจอกับช่องนี้ของชอบรีวิวนะครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาด ผมจะพาไปดม พาไปเที่ยวอะไรแบบนี้ที่ไหนอะไรยังไงต่อนะครับ ก็เออไปตามอีกช่องด้วยนะ ช่อง I Go Again นะครับ ฝากไว้ด้วยเลยกันนะ <laughs> แปะขายของไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย